ช่องลักันทสวัสดีครับคลิปนี้เป็นเอาทางเปล่าพัฒนาของมาดามยูวันที่17พฤศจิกายน2568แนวทางเหลาาพัฒนางวดนี้ให้ชุดจับวิน60 94วิ่งรูป9กับ0เจาะ91 92เน้น93เจาะ01 04เน้น05ชจุด3ตัว690แนวทางราวพัฒนาฉนบับเลขำลังวัน23 435ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับแนวทางโดยมาดามยูเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงๆปังๆถูกไวยรวยเบอร์โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววันถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องละครังทองด้วยนะครับสวัสดีครับ